เย้ Breaking Point
Word is,
mission สิบ สาม
main force pulled back to the North Ridge.
นี่เป็น mission สุดท้ายแล้ว
But I want everyone ready to fight.
สำหรับ
Soon as that supply drop shows, we move.
เราอเมริกากับ ญี่ปุ่น
ใช
There it is.
่
Move, get to it. Double time.
เฟิร์สรันด้วย
เราต้องไปเอา
Watch the grass, watch the trees, watch any damn place Tojo could be lurking.
เราต้องไปเอา supply
Our planes bombed the shit out of the place. They'll be back.
รู้ได้ไง
มันบอกไง
Soon as they're refueled and rearmed.
อุ้ย
For now, it's just us.
เก่งยังอะ
This is all we got. Share it out.
แน่นอนอยู่แล้ว อุ้ย ชื่ออะไรจำชื่อมันไม่ได้อีกแล้ว อีกแล้วด้วยนะ อีกแล้วหมายความว่าไงวะ อีกแล้ว อีกแล้วหมายความว่าไงวะ
Eyes wide!
แต่ผมมันลืมอัดไงเล่า
In the tree!
ต้องมาเล่นใหม่อีกรอบ
Bring them down!
อื้ออื้ออื้อเฮ้ยบนต้นไม้ยังจะขึ้นไปอีกนะยังไม่ตายอีกเหรอตายได้แล้วตายได้แล้วโอ้ยแต่วะเอ้าอืออือขยันขึ้นต้นไม้ด้วยเอ้า <laughs> จะเติมกระสุนมันเติมไม่ได้วะ
Get to cover!
แม่งกดกดรัวเลยอะ
<laughs> เฮ้ยนี่ไงเก็บมาเป็นปืนลอง
Get to the bunker!
เฮ้ยเนี่ยแล้วก็เติมเก็บกระสุนโอเค
โว้ว
They zeroed our position pretty damn quick.
อือ อือ
There must be spotters holed up in the tunnel.
โอเค เติม เรียบร้อย
We need to take them out. Clear them out.
เอาโดนวาร์ปเอาเตอร์โอ้คนดูเขาไม่รู้เรื่องเนี่ย
โกโกโก
We'll regroup on the other side.
โดนวาร์ปเฉยเลย
แม่งให้เกณฑ์ cover ต้องนานแล้วมึงยังเก็บ
เติมเติมกระสุนอยู่ไงต้องเตรียมความพร้อมเอ้า
มึงไม่โดนมดท่าได้ไงวะเมื่อกี้
<laughs> มันไม่แม่นไง <laughs>
อะไรวะเนี่ย
ตะวันหันแหลกไปหน่อยตัวทีกูแหลกกูแหลกไปเริ่มกูแหลก
อะไร
<laughs> เดี๋ยวขึ้นขึ้นขึ้น Come on hurry up โอเคอุ้ยเอ้า <laughs> ก็ว่าคุณว่า
ขึ้นมาหมดมึงขึ้นเร็วเกิน
โอเคดันไปดันไป
Watch out for more!
โอ้ยโอ้โหเพื่อนโดนแทงอีกแล้วโอ้โหยิงไปโดนเพื่อนอีกเวนโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ข้างหลังมันดันลงมาแทมทิ่มท่ามแทมอะไรวะทิ่มอื้อโอ้ยตายพอดียิงไปโดนเพื่อนอีกแล้วขึ้นฝั่งซ้ายแล้วกัน
G above the gate.
อุ้ยขึ้นมาจากไอ้นี่ขึ้นขึ้นมาจากหลุมมันขึ้นมาจากหลุม
Take it out.
ไม่ต้องมาบันไซแถวนี้บันไซอะไร ไม่เป็นไรลีฉันจะคุ้มกันนายเอง เอ้า
เอ้า
เอ้าเตอร์ตาย เอ้า
อะไรวะ
ตายได้ไงอ่ะ <laughs> ตายได้ไงอ่ะ
ไม่รู้
<laughs> ยุงตายเฉยเลย มันต้อง
แล้วตายไปเลยเหรอ
มันต้องลมไม่ใช่หรอมันตายไปเลยวะ
ไม่รู้อะ
โดนอะไรมันต้องโดนอะไรที่มันหนักมากแน่ๆเลย เกมอะเราเริ่มกันใหม่ได้เสมอ โอ้ย แม่งตัวละครมันก็เดินแม่งก็เดินโยกไปโยกมาแบบโอ้ย เอกบ้านซ้าย เฮ้ย อืม อืมเอ้าไม่โดนได้ไงวะอืมหัว อืม โอ้ยไม่ตายตายยากตายเย็นจังวะ เอ้าเฮ้ย อืมไม่ต้องมาหมอบหลบ เออ โคตรโคตรแบบยิงหยอดหยอดอะโอ้โอ้โอ้ เอาอะเอ้ยระเบิดอีกแล้ว โอเค
อ๋อกูรู้แล้วว่ากูโดนอะไร
กูรู้แล้วกูรู้แล้วมึงโดนอะไร
<laughs> กูรู้แล้วกูเห็นมึงล้มตรงหน้ากูเลยอะ
<laughs> กูรู้แล้วมึงโดนอะไร
แม่งแต่กูตอนตายกูยังไม่เห็นสัญลักษณ์ระเบิดด้วยซ้ำเว้ย อยู่ดีตัวกูก็ล้มไปเลย
ที่เดียวตายเลยวะ <laughs> ทีก็ล้มอ่ะ
แม่งปาระเบิดมาใส่กูสามลูกบ้าไปแล้ว
มีคนอยู่ข้างๆมึงด้วย เออก็เน่อีกแล้วมันขยันปาอย่างว่ามันปาระเบิดอะไรเยอะแยะ เอ้ายิงเพื่อนอีกแล้วเอ้า
เฮ้ยสอ้าวสไนเดอร์ตายละ
ตอนนี้เรารักษาสไนเดอร์ไปไม่ได้เหรอ ตายซะ
อุ้ย แม่ง teaching shot
เออ ยิงแบบไม่เล็งเลยอะ ยิงแบบ point shooting นี่ <laughs> จริงแล้วมันอาจจะเป็นฮิปไฟก็ได้นะ <laughs> ฮิปไฟ ช่วยด้วย โดนระเบิดอะระเบิดมันเยอะมากเลยเอา เอาเข็มจิ้มตูด <laughs>
Scavenge what you can. Use the enemy's weapons if you have to.
ดัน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  ระเบิด กระสุนเพิ่มได้ระเบิดไม่ใช่กระสุน ระเบิดไปวิก เข้าบ้านดีกว่า ได้มาห้าสิบแต้ม โอ้ยทหารมันตายยากตายเย็นนะวะ ชั้นบนชั้นบน ตายสิเฮ้ย หมดยัง ในบ้านบ้านเคลียร์แล้ว อืม แกล้งตายเหรอแกล้งตายอ่ะ
มิลเลอร์ใส่เดียว
<laughs> เดี๋ยวลูกใครไม่สนใส่เดียวได้หมด <laughs> นี่เก็บกระสุนเพิ่ม <laughs> เอ้ยเสียเวลา
มิลเลอร์มิลเลอร์เป็นไรอะ
<laughs> มิลเลอร์ไม่สามารถที่จะกระโดดข้ามเพื่อนไปได้ เขาเรียกไม่ข้ามหัวเพื่อน
มิลเลอร์ กระกระโดดหมดแต่ต้องสนลูกใคร
<laughs> ลองก็ดี เอาเลยเฟลเมอร์ดัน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 นายเป็นใครนายชื่ออะไรนายชื่อโนโนเรียนิโนรินี <laughs> ไม่รู้อะ
โนเรนี่เหรอ โอ้
เอาอะ
อย่าลืมนะ อุ้ยระเบิด
หนึ่งนัดหนึ่งศพ อืม เฮ้ยเรามี เอาไปเลยตูมบ้านพังเศษหินลอยมาพังกระตุกขึ้นโลโก้
มันพังไม่สน
<laughs> ปาโดนเพื่อนมาเตอร์โทษที ไม่ไงไม่สนเศษหินลอยมา อืม ภาพกระตุกขึ้นโลโก้ ภาพกระตุกขึ้นโลโก้ ภาพ
ทำไมมันแรงมากเลยอะทำไมทหารญี่ปุ่นถึงไม่ทำอย่างนี้บ้างวะ
นั่นดิ คำถามคือก่อน
ทำไมปล่อยให้เราปาให้ปล่อยดีวะ
คำคำถามคือก่อนเรามาถึงทำไมมันไม่หยิบมาปาใส่เราวะ งงไหม เกือบตายโดนไอ้นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลังปืนโกนลังปืนโกนเอาเอามาใส่มัน
นี่ เรียบร้อยเละสองพันคะแนนเอาไปเลย ปลาหมดไม่สนลูกใคร <laughs> ปลาใส่หมด อุ้มโคตรแรงเหมือนเรามีมอต้านี่เรามาบุกเขาแท้ๆ
เออ
<laughs> แต่เรามีของแบบโหดจัดเลย บ้านพัง อืมไม่สนใกล้ไกลปลาหมด ปลาหมดมันมัน ปลาหมด <laughs> เอ้ามันวิ่งเลยไปอีกแล้วอ่ะมันวิ่งเลยไปเอาใครไม่รู้มันบันไซไปเอาใครก็ไม่รู้ เออมันไปเอามึงมันอ่ะ เออ
เฮ้ยกูถือแล้ว
มันบันไซ
แล้วแม่งฟันไม่ได้ด้วยนะถือหมด แล้วแม่งฟันไม่ได้
อุ้ยเอ้า โหลดก่อน
พอบอมกูจะ พีชีพ
Okay,
อะไร
nearly there.
ทำอะไร
Plane should be en route to assist.
เสียอะไรมา
Blow this place to Kingdom Come.
เฮ้ยมีของหรือเปล่าในเนี้ย
Stay alert. Flank round both sides.
อ๋อไม่มี
เอ้าโบรสกี้ยังเดินเดินตัดหน้าปืน
อุ้ย
Split up and hunt him down.
ดีนะมันยิงทะลุไปโดน
บ้านพวกนี้มันชอบเดินตัดหน้าปืนไม่ใช่ความผิดเรานะเว้ย ความผิดพวกมันทั้งเพชอบเดินมาตัดหน้าปืน
โบรสกี้
นี่เนี่ยเอาอีกแล้วไอ้โรบ้ามันเดินมาตัดหน้าปืนเงี้ยเดี๋ยวก็หัวเป็นรูหรอก
เดินตัดหมดไม่สนใครหรอก
อยู่ๆก็อยากหัวเป็นรูเฉย
อยากเป็นโดนัท
โดนนัดรูเล็กๆเฮ้ยไม่มีแล้วเหรอตรงนี้มันไม่มีให้ปลาแล้วเหรอ อ๋ออ๋อ
อืมไม่มี มันปาระเบิดกลับด้วยนะพี่
ใช่ ปาไปไม่สน ปาหมดปาหมด
สิบลอยมา
เรากระตุกกระโหลกโก้ เก็บอันนี้มาหน่อยดีวะใช้นี่บ้าง เก็บมาไม่ได้ใช้เลย ปาดกระสุน ปาดไม่ยั้ง
ชอบเพลงด่านนี้มากเลยแม่งจิ๊ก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 
ก็ได้ยินเลยอะเฮ้ยโฟรอนสกี้ดันมาแล้วโอเค เลยโรบาร์กเปิดประตู เฮ้ยรอบนี้มึงใส่หมวกนะ
This way. Sarge. Shadows. Take aim. Open fire! Miller,
Shadows
man that M G! Clear the area!
ไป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 
ไปเลย
เคียงข้างให้
อ้าวยิงเพื่อนยิงเพื่อนเอาเอา โทษที เคยหมดแล้ว ออกหน้าต่างไม่ได้ด้วยอยากออกไปบันดันฝั่งนี้จัง
เนี่ยมองยังยิงไม่
ไม่หมดเหรอ
มิลเลอร์ยิงไม่หมด
ใช่เหรอ
เนี่ย
กินที่ว่าหมดแล้ว
Eyes forward, we're moving! Downstairs, into the tunnels!
คือมันไม่มีแล้วตอนเลงรอ ลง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 
Shoot those barrels!
เฮ้ยระเบิด
โอ้ แล้วใครมัน body block ถอยหลังไม่ได้
กูนี่แหละ <laughs> กูอยู่ข้างหน้านี่แหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่กูกูถอยหลังไปแล้วเพื่อนบล็อกอยู่ จะถอยหนีแล้วแม่งมีคนดันมา
โลบาร์ไง จะใครอะ
แม่ง
จะมีใครอะไม่มีใครหรอก โลบาร์ไง
โลบาร์กเลยเหรอ
ปาระเบิด ระเบิดหมดแล้ววะ ครัก ข้างบน เดี๋ยวข้างบนไม่มี อุ้ยถังระเบิดโว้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  go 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 อุ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด เฮ้ยตัวระเบิด
อู้
โอ้โอ้ระเบิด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  โอเคอุ้ยตัวระเบิดแล้วระเบิดหล่นแสดงว่ากำลังจะปาระเบิดนะน่ะ
ไม่เมื่อกี้กูป่ะ
อ๋อนี่เหรอ
เออ ระเบิดกู
เอ๊ะ มา เร็วเปิดประตู ได้ครับ go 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 go
Hold your fire.
เจอกันในกระเด
They're coming this way!
หันมาหันมา
กูไม่ได้ใส่
พีเตอร์ไปจากเฟรมดิ เก็บจะเก็บรูป <laughs> ทำปก
Polonsky, search him.
ถ้ากูยืนด้วยกูจะตายหมด
Keep those hands up.
ไม่
แม่งเอ้ยยิงไปแล้วอะ โอ้ยโพลอนสกี้เฮ้ยแต่โพลอนสกี้หมวกรอดมาถึงตอนตอนนี้เลยนะ
อุ้ยเออว่ะ
เฮ้ย สุดยอดอะ
แม่งหายากกันนี่
โพลอนสกี้ที่ไม่โยนยิงหัว
แล้วแล้วไม่ไม่ไม่เสียใจกับ Robux เลยเหรอมองยังหมวก
ไม่นะ เราเสียโลบาร์ไปแล้วเราทำอะไรไม่ได้แล้ว ปาระเบิด มา อือ อุ้มระเบิดทั้งหมดที่มีสโมก ว่าอะไรเล่า ไอ้เป็นทหารนายต้องรักตัวกลัวตาย นายต้องมีชีวิตรอดกลับไปไม่ใช่วิ่งเข้ามาพีชีพแบบนี้ พวกนายเข้าใจผิดกันไปหมดพวกนั้นมันบิดเบี้ยว
อะไรอ่ะอันอันนี้เบียวเหรออันนี้เบียวด้านอยู่ <laughs> หรือเบียวเม
อืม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  มายิงไม่โดนวะ
เอออันนี้กูเล็งสไนยิงนะเนี่ยมันยิงไม่ได้อ่ะตรงนั้นอ่ะ
โอเคไม่เป็นไร มันสงสัยมันต้องให้เราอันนี้ไปปูพรมทิ้ง Hold for a second มาแล้ว อืม target hit เฮ้ย ใครดันเข้ามาอือระเบิดกลับไป โอ้ยยิงเต็มเต็มยี่สิบวิมันโถมแล้วยิงสกัดเอาไว้
บันไซชาร์จ
ยิงเพื่อนอีกแล้วไปยิงใครตายก็ไม่รู้อยู่ในควันมองไม่เห็นขอโทษขอโทษฉันขอโทษระเบิดโอเคมาแล้วสินะ confirm โอ้โดนยิงหน้าสั่นไม่หยุดเลยตูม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  target hit ตูมระเบิดอือเละหมดอื้อหืออื้อหือพังทลายโอเคต้องรอทีนึงเละหมดโมกันไว้กระสุนจะหมดแล้วนี่แม็กสุดท้ายแล้วสิบวิห้าวิโอเคอือเอาเลยทำไมตรงเรามันควันเยอะจังวะอุ้ยเราตายรัวๆเลยเอ้าใครเนี่ยเพื่อนไม่ยิงอะอือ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 โอเค target hit อุ้ย
Damn. We made it.
ทำได้ วะ
We did it. It's over.
คือกูเห็นขาแบบขามันขาดอยู่อะแล้วขามันแบบ
จบแล้ว ตั้ง
<laughs> มันแบบ
Everything that was asked of us, we've done.
อะ
Every night we lay in a filthy foxhole praying the enemy won't slit our throats. Every day we spent crawling through the mud and the dirt while bullets whistle all around.
ทหาร กล้าผู้เสียสละ
ไหนนะพลลอนส กี้
This is the enemy's last stand.
ฉันยังอยู่ตรงนี้
When we take Shuri Castle, we go home.
ตราบใดที่ยังมีฉันอยู่เราจะไม่มีทางแพ้ สงคราม
All of us.
เราทุกคนเลย
เท้าเสียงเท้ามันก็ยังแบบ